ก็นะครับผมเอากล้องลงก่อน โอเคเอากล้องลงเรียบร้อยแล้วนี่เป็นเรื่องราวของ ผู้เฒ่าเต่าแล้ว แล้วก็เต่า โอเคครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ผมจะชื่อว่าอะไรดี ผมรู้แล้ว ผมจะชื่อว่า อะไรดี เฮ้ย ผมรู้แล้วผมชื่อว่าอะไรดี ไม่ดราม่าแล้วมันเป็นแค่ชื่อ โอเคครับ ลองสะกดดูนะครับ มันอ่านว่า โอเคไม่ทำดีกว่าไม่ทำดีกว่า ชื่ออะไรดี ชื่อตามมาดีกว่าช่อง อ๋อ โอเคชื่อนี่แหละ เฮ้ย เวลาตั้ง1 นาทีกับการตั้งชื่อ แค่นี้แหละแค่นี้แหละโอเค นี่ครับมี1 1ไร้ ชีวิต5สกอร์0ครับ medium เลยอะ ใช่ พอไปดิ กิกะ story mode เอา story ดิ เฮ้ย ระดับ easy เด็กอนุบาลดูดนม ดูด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 โอ้โหตาโตซะด้วย สอง medium ผู้เล่นธรรมดา สาม hard เป็นระดับชาวล็อก โอ้โหผมอย่างเท่มีผมได้ไงเนี่ย โหใส่แว่นด้วย โอ้ เอาเฮ้ยเอาผมเลือกโหมด hard เอา โอ้ย เพิ่งได้เล่นเอง โอ้โหเป็นเรื่องราวของผู้เฒ่าเต่านะครับที่เพิ่งรู้ว่าไม้เท้าของตัวเองครับก็จะพัง นะครับแล้วเขาก็เรียกสมุนของเขานะครับ เรียกเขาจิมมี่ครับจิมมี่พยายามที่จะช่วยอาจารย์ของเขาครับ ซึ่งอาจารย์ของเขาเนี่ย ไม่ปู่ของเขาเนี่ย ผู้เฒ่าเต่าเนี่ยเขาบอกว่า นี่ครับไม้เท้า ของปู่ใกล้จะพังแล้วหลานเอ้ย ช่วย ไป หาไม้เท้าอันใหม่นะครับไปให้ปู่นะครับนะ ไป นี่โอ้โหเสกมาแบบนี้เลยนะ คีย์บอร์ด เมาส์ จอยไม่มี WASD เหรอ ไม่มี spacebar spacebar ก็ไม่มีกระโดดด้วย ไปทางนี้ก่อนแล้วกันครับ อ๋อ spacebar คลิกขวา รู้สึกตอนเล่นคอมแรกๆเออ คอมก็ไม่เลอะนะครับคอมไม่เลอะแล้ว เก็บเพชรนี่ ทำไมมีอะไร กบเด็ก เฮ้ยคนทำไงเนี่ยสวัสดีเพื่อน คลิกซ้ายปะ คลิกขวาคลิกขวาคลิกขวาก็กระโดด เนี่ย คลิกซ้ายอู้เตะกระเด็นเลยอู้เตะกระเด็นเลย ดู ตัวเล็กตัวน้อย เนี่ยประตูวาร์ปไม่ขอไปเก็บเพชรก่อน โอเคไม่มีเพชรแล้วไปต่อ level complete ไม่รู้นะอ่านถูกหรือเปล่าแล้วมีงูจงอาง งูจงอางเจ้าถิ่น เห็นตัวละครผมไหมไม่น่าเห็นเอาไปตรงนั้นทำไม โอเคครับ นี่โอ้โหโอ้โหหน้าแดงไปหนึ่งที โอ้เฮ้ยวิ่งมาชน เตะกระเด็นเลย นี่ครับ เก็บเพชรก่อน นี่จะมาหาไม้เท้าให้ผู้เฒ่าเต่าต้องลำบากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ให้ตายเถอะ เกมเก่าแล้วนะครับ ในคอมผมมันมีอ่ะผมเพิ่งเจอ ทางโคตรซับซ้อนเลยนัวมาครับเอาเฮ้ยกระโดดไม่ขึ้น กระโดดเก็บเพชร โลภมากไงนี่ อะไรมี2,000แล้วอ่ะ เฮ้ยนี่โลภมากขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย มีเด็กให้ช่วย ถึง2 คน โห2 คน spacebar ไม่ได้ลืมไปเลย อะไรพุทธเฒ่าเต่าพูดว่าอะไร พูดว่า เฮ้ยหาไม้เท้าเร็วๆดิโอเคครับโอเคครับ เอาเฮ้ยเอา โอ้หัวโนแล้วมั้ง โอ้ โซนิกกับมาริโอมารวมกัน กับเป็นเต่า มาดิ โอ้โหหน้าแดงทำไมหน้าแดงกินเหล้าหรือไง เตะกระเด็นเลย ขอบคุณครับพี่ชาย ขอบคุณครับ อันนี้อะไรเพชรพลอยเป็นสีส้ม5 นาทีแล้วเอาเข้าไปแล้วผลประตูครับเนี่ยผลประตูผม แล้วก็เป็นผู้เฒ่าเต่าแล้วก็มีหอยทากครับหอยทากบอกว่า สวัสดีครับ โอเคครับ แล้วก็ อันดับแรกนะครับ เราไม่ต้องไปช่วยเด็กนะครับ เราไปเก็บเพชรกันเลยนะครับ อันดับแรกนะ โอ้เด็กโคตรใกล้เลย อ๋อ มานี่ เตะกระเด็นเลย มันไม่ขอไอเกม ซามูไรนั่นแหละครับ ผมก็เลยลองมาทำเกมผู้เฒ่าเต่าตามหาไม้เท้าครับ เอ้า ตก กระโดดกระโดด มาต่อ เอ้า อุ้ย โอ้ยว้าย ว้าย ว้ายเออยัง เอ้ยโอ้ยัง ทางนี้ต้อง ล้มลงไปเพื่อเก็บเพชร ทางนี้ต้องขึ้นไป เพื่อเก็บเพชรแล้วก็มาเจอเด็กน้อย เด็กน้อยเอาถือร่มอีกไม่ ถือร่ม โอ้ยหน้าแดงไปหนึ่งทีตาแดงเลยเอ้า เริ่มใหม่เสียชีวิต เอาไม่ได้เริ่มใหม่ไม่ได้เริ่มใหม่เหลือชีวิตเดียวแล้วครับ hardcore เอ้า เออนะครับ เอ้า ยกกล้องขึ้นมาก่อนโอเคผมเบื่อแล้วกับการถ่ายแบบนี้เราจะปวดมือก็เถอะแต่มันใช้มือแค่ข้างเดียวนะ อ๋อขึ้นมาอ๋อไม่ได้ขึ้นมาตก โอ้ย เกมเด็กโอ้โหเล่นระดับ hard ไม่แปลกนะอย่ามาว่าผมนะผมเล่นไม่ดีอ่ะ ก็จะแบบ เฮ้ย ไปต่อนะครับ เต่าผู้เฒ่าเต่าด่าแล้วมั้ง โอ้ย เกมแรก มีการกระพริบตาซะด้วย ตัวอะไรอยู่ในถ้ำ อ๋อเดี๋ยวผมซูมไปดูเนี่ย ตรงเนี้ย ตุนเนาะ ตุนระเบิดหรือเปล่า นี่ไงมันไม่กระโดดว้าย มันไม่กระโดด ไม่กระโดดทำไมโอ้ขาพลิกน่าจะใช่นะน่ะล้มไปหลายรอบเลยอ๋อเก็บตรงนี้ก็คุ้มอ่ะ เสียเวลา จะเสียเวลาเลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดแขน ปวดข้างซ้ายว้าย ดูบอกว่านอกคอมเลย เอ้ย ยาย มันอยู่กลางอากาศหรือเปล่าว่าหรือว่ามัน โอเคครับ เริ่มกันต่อ โอ้ยเกาะด้วยโอเคครับผมเสียเวลา สวัสดีครับผมชื่อจิมมี่ โอ้โอ้เสียง ทำไมถึงชื่อว่าจิมมี่เพราะว่าคิดไม่ออก มาตรงนี้อุ้ย เห็นพ่อหนูไหมลูก อุ้ย หน้าแดงไปหนึ่งที่อุ้ย กลางลมทำไม นี่ไม่ใช่ฤดูฝน นี่ไม่ใช่ฤดูรู้ นี่ไม่ใช่เอา จะตายเตะกระเด็นเลยทำเกือบตาย ก็เสียเวลาแท้เนาะโอ้ย เอาใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมเลยว่ะ ยกออกมาเดี๋ยว โอ้ โอ้ฟังเพลงหน่อย โอ้ เพลงจีหอย ยกออกมาก็ได้ โอ้ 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 โอ้ยเดี๋ยว มืดจังอะ ต้องใช้แสงมากขึ้น เผลอไปปิดอะไรหรือเปล่าอะ เผลอไปปิดอะไรหรือเปล่าปิดอะไรนี่เล่นอะไรไม่เอานะ กล้องอย่างมืดอะทุกคน อย่าได้สีสดๆอะ สดยิ่งกว่าหมูโลตัสอะ เอาไว้ไม่ต้องเก็บเพชรก็ได้ โอ้แต่มันขัดใจอะดิลูกผู้ชายมันต้องเก็บ เพชร เอ้าเฮ้ยเอาลนเอ้าเจอหอยทาก เตะกระเด็นเลย โอ้ย สูงสงสารเต่ามั่งเนื้อวาย วายพุ่งเข้าไปหน้าเด้งอีกนี่ไม่ใช่ฤดูฝน โอ้ย โอ้ยกระโดดไม่ขึ้น วาย จบด่านนี้ผมพอแล้วทุกคนครับ จบด่านนี้ผมพอแล้วดู สวัสดีครับเอ้า ผมไม่น่าตกลงมาเลย ดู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 มัน นี่ ดูมัน มีหน้าโบกมือให้ โอ้ย ช่วยตัวเองให้ได้คนเถอะเด็กน้อย เตะกระเด็นเลย กระโดดสองครั้งได้ไหม แบบ air jump อ่ะ กระโดดสองครั้งแบบ Blox Fruits อ่ะ Blox สะอื้ออ่ะ โอเคครับ ไปกันต่อ นะ เออ ตรงนี้มีไม่มีหอยทากนะ เลือดครึ่งหลอดแล้ว เฮ้ย ประตูวาร์ป <gasps> ประตูวาร์ปเฮ้ย เจอตุ่นอีกแล้ว ไป อย่ารีรอ รอรี เรียบร้อย ผู้เฒ่าเต่าบอกว่า โอ้ย ไปหาไม่เท้าให้ปู่แล้วลาเลย ปู่เนี่ยปวดหลังจะแย่อยู่แล้วเนี่ย เอวจะเคล็ดแล้วกอบเก็บกอบเก็บเลย อะไรหัวใจ หัวใจเหรอ I love you หัวใจ I love you อ๋อผมเผลอเล่นต่ออ๋อดัน อะไรอ่ะ จะทำให้คุณเด้ง ยังไงอ่ะ มันจะทำให้เด้งแบบหมูเด้งหรือเปล่า เอาเฮ้ยกระโดดสองครั้งแล้วละ ดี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  โอเคครับ โอเคครับ เสียงอะไรไม่รู้ครับ อ๋อ ก็คืออันนี้มันต้องกระโดดสองครั้ง สวย เอาเฮ้ย เอา เอา ไม่ดึง ไม่ดึง โอ้ย โอ้ น่าสงสารเทโน่ วาย นี่ โอ้หาหน้าแดงไปหนึ่งที โอ้ game over เฮ้ยแล้วใครมันจะไปผ่านว้ายว้าย โอ้ยผมเริ่มเป็นบ้าแล้ว เอวฮะ ออกดิ กูจะออกจากเกมนี้จริงเหรอ ไม่ ยัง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  เจ้าแต่ว่าโอ้ยชักช้าดีดาเถอะเนาะ โอเคครับ ช่างมันเถอะ แล้วก็เอา air jump มา air jump air jump นี่โอ้ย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 เอาเผื่อเอากล้องออกครับ เออเอาหน้าแดง game over เริ่มไม่ไหวแล้ว เอาแล้วดู มันยังให้เริ่มใหม่ มันยังไม่ให้เริ่มใหม่ ดู มันยังมีหน้าให้เริ่มใหม่โอ้ดู มาเล่นเองผู้เต่าเต่า หลังหักกอบแกบกอบแกบเลย คลิปก็15 นาทีแล้วครับ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วก็ ดูเต่าฟังเพลงไปครับแบบแป๊บนึงผมขัดใจว่ะ โอ้ยหน้าแดง Game over เออผมเริ่มไม่ไหวแล้ว เอานิ้วผมบังขอโทษครับ Skibidi มานี่ดิ นี่ นี่ไม่ใช่ฤดูฝน โอเคครับ แล้วก็จะจบกันเพียงเท่านี้ครับ มา เปิดเพลงดิ เปิดเพลง เปิดเพลงสิจิมมี่ เอออะไรอะแล้วก็จบไปกับการ ดูเต่าฟังเพลงครับ ฟังเพลงอยู่นี่ไม่ช่วยหรอก พี่ครับช่วยผมด้วยอะไรไม่ช่วยออกไปแล้ว โอ้ย เหนื่อยจริงๆเลยอ่ะแค่เกมเต่า ผู้เฒ่าเต่าแค่นี้ทำเหนื่อยได้บายปิดคลิป